ตอนนี้กำลังซอยจุมาเด้อมากินซอยจุเด้อนี่ จุ เกลือ
กินเลย มะม่วงเหรอ
มะม่วงอยู่สวนครับ มันกำลังสุก บางอันก็เป็นหนอน นี่ แบบนี้ ถึงสิเป็นหนอนก็บ่เป็นหยังเลยได้เป็นหนอนเฮาก็บ่กิน เฮาหูจักความอยู่ เฮาก็ปาดเบิ่งตัวใดกินได้เฮาก็กินครับ ธรรมดาแต่ว่ามันก็มั่นใจอย่างหนึ่งคือมันบ่มีสารพิษ จากที่อื่น
นอกจากหนอน
มีแต่สารพิษอยู่ในสวนเฮาเองนี่แหละ <laughs> มีหนอนนะครับ
ไม่นอน
มันก็มีหนอนก็แบ่งกันกินนะครับเป็นปุ๋ยม้วนเหลือเนี่ย ตอนนี้มันกำลังโลนถิ่มเพราะว่า เฮากินบ่ทันนะครับ ตอนต่อยก็ต่อยหน่วยมันลงมานี่สอยลงมาก็ บ่ฮู้ว่าหน่วยใด มันพอดีหรือบ่พอดีนะ สอยลงมาก็เลยได้หน่วยดิบแหน่สุกแหน่เหิมแหน่นะ ส่วนหน่วยเน่านี่คือบ่ต้องสอยเลย สะกิดนิดๆก็หล่นแล้ว ระวังแต่หน้าผากนั่นล่ะบัดนี้ ครับมากินมะม่วงนำกันครับแซ่บๆ